ถามว่าฝนเอ๋ยทำไมจึงตก
โอ้โหนี่เพลง
ตอบว่าฝนตกเพราะกบมันร้องเรียกฝนบนฟ้า
โอ้โห
ถามว่าพี่เอ๋ยทำไมร้องไห้และหลั่งน้ำตาตอบว่าหัวใจของข้าคิดถึงแก้วตาจึงร้องไห้
โอ้โห
เอฟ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 
เพลงนี้เพลงดังดังมาก
พูดถึงรุ่งเพชรแหลมสิงห์นะครับซึ่งเป็นนักร้องลูกทุ่งที่หลายคนนั้นรู้จักกันถ้าเอ่ยชื่อเนี่ยทุกคนจะรู้จักในเพลงฝนเดือนหกนะครับซึ่งเป็นเพลงที่โด่งดังมากๆและฝนเดือนหกเนี่ยทำให้รุ่งเพชรแหลมสิงห์นั้น ได้รับรางวัลแผ่นเสียงทองคำพระราชทานก็เพลงนี้นี่แหละเรียกกันว่าโด่งดังจริงๆแต่ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีอยู่3เพลงเท่านั้นที่ทำให้รุ่งเพชรแหลมสิงห์นั้นโด่งดังขึ้นมาในสมัยก่อน3เพลงเท่านั้นแหละที่ครูเพลงนั้นแต่งให้รุ่งเพชรแหลมสิงห์ทำให้ทุกคนนั้นรู้จักโด่งดังขึ้นมาต้องบอกกับท่านผู้ชมว่าชื่อจริงของรุ่งเพชรแหลมสิงห์เนี่ยจริงๆเนี่ยเขาชื่อว่ายวนจันเปล่งมาตอนหลังเนี่ยเปลี่ยนเป็นวสันต์แล้วก็มาใช้ชื่อประภัสศักดิ์จันเปล่งเกิดวันที่ 20 พฤษภาคม พ.ศ. 2485 ที่ตำบลตับบูนอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีการศึกษาก็เรียนที่โรงเรียนบางป่าแพรกแล้วก็ไปศึกษาต่อที่โรงเรียนศึกษาปัญญาก็รุ่นเดียวกับกังวานไพลูกเพชรก็รู้จักกันนะครับโดยที่รุ่งเพชรแหลมสิงห์ก็สอบติดนักเรียนนายสิบทหารบกสังกัดเหล่าแพทย์จบมาก็ประจำอยู่หน่วยทหารเสนารักษ์สังกัดกองพล1รักษาพระองค์ซึ่งรุ่งเพชรเนี่ยมีความสนใจในการร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กๆอุตส่าห์เข้ามาเพื่อจะประกวดร้องเพลงแต่ว่าไม่ได้สมัครเอาไว้ก็ขอไปร้องเพลงซึ่งทางเจ้าของงานก็ไม่ให้ร้องแต่ก็ไปวิงวอนอ้อนวอนขอร้องสักหน่อยเถอะจะได้กลับอะไรแบบนี้เพราะว่ามาจากเพชรบุรีแล้วก็เป็นอันว่าได้ร้องพอร้องเสร็จกำลังจะกลับทางเจ้าของงานก็อยากให้ร้องต่อเพราะว่าเสียงรุ่งเพชรแหลมสิงห์นั้นร้องได้ดีมากๆเลยจนกระทั่งครูสำเนียงม่วงทองนั้นได้คัดเลือกมาเป็นนักร้องแล้วก็บันทึกเสียงเพลงแรกชื่องามเหลือเกินโดยตั้งชื่อไว้ว่ารุ่งเพชรแหลมสนแต่พอเอาเพลงเนี่ยไปให้ทางโรงพิมพ์เขาพิมพ์เพื่อจะมาบันทึกเสียงเนี่ยทางโรงพิมพ์เนี่ยพิมพ์เป็นชื่อรุ่งเพชรแหลมสิงห์ไม่ใช่รุ่งเพชรแหลมสนซึ่งครูสำเนียงม่วงทองเนี่ยพอฟังแล้วคิดไปคิดมาก็เลยใช้ชื่อรุ่งเพชรแหลมสิงห์บอกว่าดีที่สุดแล้วที่มาที่ไปก็เป็นแบบนี้แหละแต่อย่างที่บอกนะครับว่า มันมีอยู่3เพลงเท่านั้นที่ทำให้รุ่งเพชรแหลมสิงห์นั้นดังขึ้นมาเรียกกันว่าจากนักร้องธรรมดากลายเป็นนักร้องที่ทุกคนนั้นรู้จักที่มาที่ไปก็มาจากครูไพบูลย์บุตรขันนี่แหละที่ได้ฟังเสียงของรุ่งเพชรแหลมสิงห์แล้วติดอกติดใจก็เลยถามไพวันลูกเพชรว่ารู้จักไหมกับรุ่งเพชรแหลมสิงห์ซึ่งไพวันบอกว่ารู้จักกันดีเลยก็เลยให้ไปตามรุ่งเพชรแหลมสิงห์เข้ามาแต่ตอนแรกนั้นรุ่งเพชรก็ไม่เชื่อว่าระดับครูไพบูลย์บุตรขันนั้นจะเรียกตัวเองไปแต่สุดท้ายแล้วก็ไปหาครูไพบูลย์บุตรขันเมื่อครูไพบูลย์บุตรขันเห็นแล้วเนี่ยมองรุ่งเพชรไปมาเนี่ยแล้วก็บอกว่ามันไม่หล่อแต่ชื่นชมในน้ำเสียงเลยโดยเขาบอกว่าน้ำเสียงของรุ่งเพชรแหลมสิงห์นี้ร้องเพลงได้ดีมากๆจะแต่งเพลงให้3เพลงโดยจะเป็นแววแบบเรียกกันว่าเสียงของรุ่งเพชรจะออกเนอๆจะแต่งเพลงออกในแนวนั้น3เพลงนี้แหละจะทำให้รุ่งเพชรแหลมสิงห์ดังเลยโดยครูไพบูลย์บุตรขันบอกว่าถ้าไม่ดังเนี่ยจะเลิกแต่งเพลงไปเลยต้องบอกกับท่านผู้ชมก่อนนะครับว่าเพลงทั้ง3เพลงนี้แอดมินไม่สามารถที่จะเปิดได้เพราะว่ามันมีลิขสิทธิ์ก็ได้แต่พูดถึงข้อมูลต่างๆที่มาที่ไปกับ3เพลงนี้โดยที่ครูไพบูลย์บุตรขันนั้นแต่งให้รุ่งเพชรแหลมสิงห์เพลงแรกก็คือไอดินกลิ่นสาวนี่แหละ
กลิ่นโคลนสาบควาย มันติดหิวกายพี่มา ไม่อยู่กรุงเทพเมืองฟ้า ตั้ง3 ปีกว่าก็ยังมีกลิ่น
เรียกกันว่าเพลงนี้ทำให้รุ่งเพชรนั้นโด่งดังขึ้นมาเรียกกันว่าไปวางแผ่นจำหน่ายเนี่ยแค่3เดือนเนี่ยทำเงินรายได้ถึง 70,000 บาทในสมัยนั้นถือว่าเยอะแล้วรุ่งเพชรเนี่ยก็ไปกราบครูไพบูลย์ครูไพบูลย์ก็มอบเพลงให้อีก1เพลงและเพลงที่2ที่ครูไพบูลย์แต่งให้เนี่ยได้บอกว่ามันจะเป็นเพลงเอกลักษณ์ของรุ่งเพชรแหลมสิงห์เพลงนั้นก็คือเพลงฝนเดือน6นี่แหละเพลงนี้ทำให้รุ่งเพชรแหลมสิงห์นั้นแจ้งเกิดอย่างเต็มตัวเรียกกันว่าโด่งดังมากๆเลยแอดมินคงไม่ต้องบรรยายอะไรมากมายเพราะว่าเพลงฝนเดือน6นี้มันโด่งดังจริงๆมันดังมากๆในสมัยนั้นทุกที่ก็จะเปิดแต่เพลงนี้จนกระทั่งได้รับรางวัลแผ่นเสียงทองคำพระราชทานอีกด้วยหลังจากนั้นแล้วครูไพบูลย์ก็แต่งให้อีกเพลงเป็นเพลงที่3ก็คือเพลงคืนฝนตกนี่แหละก็เป็นเพลงที่โด่งดังเหมือนกันโดยมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่บอกว่า ถ้าพี่นั่งรถไฟกลับบ้านขอให้รถไฟวิ่งตกรางก็คือครูไพบูลย์เนี่ยถามรุ่งเพชรแหลมสิงห์ว่าเดินทางกลับบ้านอย่างไรรุ่งเพชรก็บอกว่าไปทางรถไฟนี่แหละเขาก็เลยใช้ตรงนี้มาแต่งเพลงให้กับรุ่งเพชรแหลมสิงห์เพราะฉะนั้น3เพลงนี้ตั้งแต่ไอดินกลิ่นสาวฝนเดือน6คืนฝนตกโอ้โหไม่ต้องบอกเลยว่าความโด่งดังของรุ่งเพชรแหลมสิงห์นั้นดังแค่ไหนแผ่นเสียงต่างๆนี้ขายดิบขายดีเป็นอย่างยิ่ง 3เพลงนี้แหละทำให้รุ่งเพชรแหลมสิงห์ได้ตั้งวงดนตรีรุ่งเพชรแหลมสิงห์ขึ้นออกเดินสายไปหาแฟนเพลงทั่วประเทศนอกจากนั้นแล้วก็มีผลงานออกมาอีกมากมายเช่นน้ำลงเดือนยี่สงกรานต์บ้านนาเหมาะเจาะแล้วก็มีโอกาสแสดงภาพยนตร์เรื่องทุ่งเศรษฐีร่วมกับคันชิตขวัญประชาและก็เพชรดาชวราชก็ตั้งวงอยู่ได้ประมาณ11ปีก็ยุบวงไปและในช่วงปลายๆเนี่ยรุ่งเพชรแหลมสิงห์ก็เคยไปบวชพอบวชแล้วสึกออกมาเนี่ยก็มีการแต่งเพลงกบจำศีลก็ต้องบอกว่าเพลงนี้ก็ดังเหมือนกันนะครับเพลงกบจำศีลของรุ่งเพชรแหลมสิงห์นี่แหละแต่ยังไง3เพลงนั้นที่ครูไพบูลย์บุตรขัน ก็เป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตของรุ่งเพชรแหลมสิงห์ที่แค่3เพลงนั้นสามารถทำให้รุ่งเพชรนั้นโด่งดังขึ้นมาได้ตามที่ครูไพบูลย์บอกไว้ว่าดังแน่นอนถ้าไม่ดังนี้เลิกแต่งเพลงเลยแล้วรุ่งเพชรแหลมสิงห์ก็ดังจริงๆในสมัยนั้นจนกระทั่งถึงตอนนี้นะครับบทเพลงเหล่านี้ยังหาฟังกันได้และเป็นเพลงอมตะอยู่ในขณะนี้ของรุ่งเพชรแหลมสิงห์นะครับใครมีข้อมูลต่างๆสามารถที่จะพูดคุยคอมเมนต์กันได้กับเล่าความตามอดีตกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยวันนี้ลากันไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ